การใช้อุปกรณ์ป้องกันร่างกายส่วนบุคคล กรณีโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 COVID-19 กิจกรรมความเสี่ยงปานกลาง แบ่งออกเป็นทั้งหมด 5 กลุ่ม ดังนี้ ความเสี่ยงปานกลางกลุ่มที่ 1 ประกอบด้วย แพทย์ และพยาบาลประจำ ARI คลินิก บุคลากรอื่น ๆ ที่ปฏิบัติหน้าที่ใน ARI คลินิกที่อยู่ใกล้ผู้ป่วยน้อยกว่า 1 เมตร บุคลากรทำหน้าที่เคลื่อนย้ายผู้ป่วยในโรงพยาบาล บุคลากรทางการแพทย์ที่ดูแลผู้ป่วยในหอผู้ป่วยปกติ เจ้าหน้าที่เก็บสิ่งส่งตรวจอย่างอื่นที่ไม่ใช่สิ่งส่งตรวจระบบทางเดินหายใจ นักรังสีเทคนิค เจ้าหน้าที่เอ็กซเรย์ที่ต้องเข้าใกล้ตัวผู้ป่วย พนักงานขับรถพยาบาล และบุคลากรทางการแพทย์ที่นั่งในรถพยาบาลที่ห้องผู้โดยสารไม่ได้แยกส่วนกัน ล้างมือ 7 ขั้นตอน ก่อนสวมใส่อุปกรณ์ ถูฝ่ามือในแนวเฉียง ถูซอกนิ้วมือทั้งด้านหน้าและหลัง ใช้หลังนิ้วมือถูบนฝ่ามือ ถูนิ้วหัวแม่มือโดยรอบด้วยฝ่ามือ ปลายนิ้วมือถูขวางฝ่ามือ และสุดท้ายถูรอบข้อมือ ทำทุกขั้นตอนสลับกันทั้งสองข้าง จากนั้นจึงสวมหน้ากากอนามัย Protective Gown กระจังกันใบหน้า หมวกคลุมผม และสุดท้าย สวมถุงมือยางชนิดใช้แล้วทิ้งทับปลายแขนเสื้อ ตัวอย่างลักษณะงานความเสี่ยงปานกลางกลุ่มหนึ่ง งานเอ็กซเรย์ผู้ป่วยในห้องแยกโรค กรณีติดเชื้อโควิด -19 นำรถเอ็กซเรย์เข้ามาในห้อง และเอ็กซเรย์ผู้ป่วย เก็บฟิล์มเอ็กซเรย์ ถอดถุงมือชั้นที่ 1 นำรถเอ็กซเรย์ออกจากห้องผู้ป่วย นำรถเอ็กซเรย์เข้ามาในห้องถอดอุปกรณ์ เจ้าหน้าที่1คนทำความสะอาดอุปกรณ์ และอีกคนถอดชุด PPE นำรถเอ็กซเรย์ที่ทำความสะอาดแล้วออกมาด้านนอกห้อง เจ้าหน้าที่ที่เหลือถอดชุด PPE ตามขั้นตอน ถอดถุงมือยางใช้แล้วทิ้ง ถอดกระจังกันใบหน้า ถอด Protective Gown ถอดหน้ากากอนามัย โดยล้างมือเสร็จขั้นตอนทุกครั้งหลังถอดอุปกรณ์ป้องกันร่างกายแต่ละชนิด ใส่หน้ากากอนามัยและถุงมือยางชนิดใช้แล้วทิ้งชิ้นใหม่ ก่อนทำความสะอาดเครื่องเอ็กซเรย์อีกครั้ง โดยเฉพาะบริเวณมือจับรถเอ็กซเรย์ ถอดถุงมือ และล้างมือด้วยแอลกอฮอล์เจล ถอดเสื้อเอ็กซเรย์และล้างมือด้วยแอลกอฮอล์เจล นำรถเอ็กซเรย์ไปเก็บ ความเสี่ยงปานกลางกลุ่มที่ 2 ประกอบด้วย แพทย์ พยาบาล บุคลากรทางการแพทย์ ที่ดูแลผู้ป่วยในรถส่งต่อผู้ป่วย ล้างมือ 7 ขั้นตอน ก่อนสวมใส่อุปกรณ์ หน้ากาก N95 โดยจับสายรัดเส้นบนอ้อมศีรษะไปไว้เหนือหู เส้นล่างไว้ที่ต้นคอ กดแถบโลหะให้เข้ากับรูปจมูกด้วยมือสองข้าง ทดสอบความแนบสนิทในการสวมใส่ โดยใช้มือโอบด้านหน้าและหายใจเข้าออกจนไม่พบลมรั่ว Protective Gown สวมแว่นตานิรภัยแบบมีกระบังข้างทับหน้ากาก N95 หมวกคลุมผม ถุงมือยางชนิดใช้แล้วทิ้ง กรณีใส่ท่อช่วยหายใจ เพื่อช่วยฟื้นคืนชีพ สวม leg cover ให้สวมชุด coverall และกระจังกันใบหน้า แทนแว่นตานิรภัยแบบมีกระบังข้าง ลำดับการถอดชุดป้องกันร่างกายความเสี่ยงปานกลางกลุ่มที่ 2 ถอดถุงมือยางชนิดใช้แล้วทิ้ง ล้างมือ 7 ขั้นตอน ถอดหมวกคลุมผม โดยใช้ปลายนิ้วมือสอดเข้าไปด้านหลังของหมวก ล้างมือ 7 ขั้นตอนอีกครั้ง แล้วจึงถอดแว่นตานิรภัย ล้างมือ 7 ขั้นตอน ถอด Protective Gown ล้างมือ 7 ขั้นตอน แล้วถอดหน้ากาก N95 และล้างมือ 7 ขั้นตอนอีกครั้ง เป็นขั้นตอนสุดท้าย ลำดับการถอดชุดป้องกันร่างกายความเสี่ยงปานกลางกลุ่มที่ 2 กรณีใส่ท่อช่วยหายใจเพื่อช่วยฟื้นคืนชีพ เริ่มจากการถอดกระจังกันใบหน้า ถอดชุด coverall มือข้างหนึ่งจับสาบเสื้อ อีกข้างรูดซิปลงมาแล้วถอดฮูด โดยไม่จับด้านในของฮูด จากนั้นจึงดึงด้านนอกของชุดไล่ลงมา จากหัวไหล่ เอว ต้นขา จนชุดลงไปกองอยู่ที่ข้อพับขา แล้วถอดถุงมือพร้อมดึงแขนเสื้อออกทีละข้าง ดึงชุดออกมาพร้อมกับ leg cover โดยแนะนำให้ก้าวเท้าออกมาด้านหน้า เพื่อป้องกันการเหยียบชุดหลังถอด ล้างมือ 7 ขั้นตอนก่อนถอดหน้ากาก N95 แล้วล้างมือ 7 ขั้นตอนอีกครั้ง เป็นขั้นตอนสุดท้ายความเสี่ยงปานกลางกลุ่มที่ 3 ประกอบด้วย พนักงานเก็บขยะ เก็บผ้าเปื้อน พนักงานทำความสะอาดห้องผู้ป่วย และ ARI คลินิก พนักงานทำความสะอาดห้องผู้ป่วยที่มีอาการไอจามมาก หรือพ่นยา ล้างมือ 7 ขั้นตอน ก่อนสวมใส่อุปกรณ์ หน้ากากอนามัย Protective Gown เอี้ยมกันน้ำ กรณีห้องผู้ป่วยไอจามมาก หรือพ่นยา ให้ใช้หน้ากาก N95 แทนหน้ากากอนามัย กระจังกันใบหน้า หรือแว่นตานิรภัยแบบมีกระบังข้าง หมวกคลุมผม รองเท้าบูท ล้างมือ 7 ขั้นตอน ก่อนสวมถุงมือแม่บ้าน โดยให้สวมทับปลายแขนเสื้อกาว ความเสี่ยงปานกลางกลุ่มที่ 4 ประกอบด้วย บุคลากรทำหน้าที่ทำความสะอาดรถพยาบาล หลังจากนำส่งผู้ป่วยแล้ว ล้างมือ 7 ขั้นตอน ก่อนสวมใส่อุปกรณ์ ชุดป้องกันร่างกายจะเหมือนกันกับชุดของกลุ่มที่ 3 แตกต่างเพียงกลุ่มที่ 4 จะเลือกใช้กระจังกันใบหน้าเป็นตัวเลือกหลัก ตัวอย่างลักษณะงานความเสี่ยงปานกลางกลุ่ม 4 ทำความสะอาดรถพยาบาลหลังส่งผู้ป่วยกรณีติดเชื้อโควิด -19 ผสมโซเดียมไฮโปคลอไรต์ 500 ppm ใช้ผ้าจำนวน 12-15 ผืน ชุบน้ำยาที่ผสมไว้ ผ้าผืนที่ 1 เช็ดมือจับและเปิดประตู ผ้าผืนที่ 2 เช็ดที่นั่งเจ้าหน้าที่ด้านศีรษะผู้ป่วย ผ้าผืนที่ 3 เช็ดบริเวณที่นั่งเจ้าหน้าที่ด้านที่ติดกับผู้ป่วย ผ้าผืนที่ 4 และ 5 เช็ดบริเวณที่วางเตียงผู้ป่วย ผ้าผืนที่ 6 เช็ดอุปกรณ์ที่อยู่ใกล้เตียงผู้ป่วย ผ้าผืนที่ 7 เช็ดบริเวณที่จับประตูหลังด้านใน ผ้าผืนที่ 8-12 เช็ดรอบๆรถด้านใน4ด้าน ด้านละผืน ฉีดน้ำยาฆ่าเชื้อในช่องระบายอากาศ ช่องปรับอากาศ และบริเวณภายในรถโดยรอบ ถอดชุด PPE ตามขั้นตอน กรณี Protective Gown ปนเปื้อน ให้ถอดออกก่อน ล้างมือ 7 ขั้นตอนทุกครั้งหลังถอดอุปกรณ์แต่ละชิ้น สำหรับอุปกรณ์ที่สามารถใช้งานซ้ำ ให้แยกแช่ด้วยน้ำยาทำลายเชื้อตามมาตรฐานที่กำหนด สวมหน้ากากอนามัยและถุงมือยางชนิดใช้แล้วทิ้งชิ้นใหม่ เพื่อทำการกำจัดขยะมูลฝอย โดยสเปรย์ฆ่าเชื้อที่ถุงก่อนนำไปทิ้ง หลังจากกำจัดขยะแล้ว ถอดถุงมือยางและหน้ากากอนามัยทิ้ง สวมใส่หน้ากากอนามัยชิ้นใหม่ ความเสี่ยงปานกลางกลุ่มที่ 5 ประกอบด้วย เจ้าหน้าที่เก็บศพ ล้างมือ 7 ขั้นตอนก่อนสวมใส่อุปกรณ์ สวมหน้ากากอนามัย Protective Gown หมวกคลุมผม รองเท้าบูท และถุงมือยางใช้แล้วทิ้ง ตัวอย่างลักษณะงานความเสี่ยงปานกลางกลุ่ม 5 เจ้าหน้าที่เก็บศพ แบ่งทีมเป็น หัวหน้าทีม 1 คน เจ้าหน้าที่เก็บศพ 3 คน และเจ้าหน้าที่ฆ่าเชื้อ 1 คน เตรียมถุงห่อศพ 2 ชั้น ปูไว้บนเตียงเคลื่อนย้าย โดยให้ซิปที่ถุงห่อศพอยู่สลับด้านกัน ใช้สำลีใส่ปากและจมูก เพื่อป้องกันสิ่งคัดหลั่งปนเปื้อน โดยห้ามถอดท่อช่วยหายใจ และไม่นำลมจากท่อช่วยหายใจออก แคลมสายให้อาหารทางสายยาง ปลดสายสวนปัสสาวะออก ปลดสายให้สารน้ำทางหลอดเลือดดำ ห่อศพ ปิดถุงห่อศพ เจ้าหน้าที่เก็บศพถอดถุงมือชั้นนอกออก เช็ดด้านบนของถุงห่อศพ ด้วยผ้าผสมน้ำยาโซเดียมไฮโปคลอไรด์ 5,000 ppm และใช้ผ้าอีกชิ้นเช็ดบริเวณซิป เคลื่อนย้ายศพมาบนรถเข็น เจ้าหน้าที่ฆ่าเชื้อ เช็ดรอบถุงห่อศพชั้นที่ 2 และบริเวณซิป เจ้าหน้าที่ฆ่าเชื้อ เช็ดบริเวณรถเข็นศพ ตั้งแต่มือจับไปจนถึงรอบรถให้ทั่ว ถอดถุงมือคู่นอกออก ก่อนทำการเคลื่อนย้ายรถเข็น เข็นรถออกไปที่เกรโซน เพื่อรอย้ายไปห้องเก็บศพ